หน้ามันไม่เห็นตอนตอนเห็นแกทุบกระจกตรงกลางแม่น้ำอ่ะแกทุบออกแล้วแกก็ว่ายออกมาแล้วก็มีคนพลเมืองอ่ะลงไปช่วยแก
คือ ก็คือตอนที่พี่เห็นคือเขาอยู่ในน้ำแล้วใช่ไหมคะ
อยู่ในรถกำลังทุบกระจก
กำลังทุบกระจกออกมา
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็ ตัวแฟนผู้หญิงอ่ะออกมาก่อนแล้วก็เป็นลุงผู้ชายออกมา
ออกมา คือคนขับคือคุณลุงใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็คือเขาทุบกระจกช่วยกันออกมา
ใช่คุณป้าเป็นคนทุบกระจกคุณลุงก็ตามออกมาทีหลัง
อืม อืม แล้วก็มีคนโดดลงไปช่วยหลายคน
ใช่ ใช่ค่ะพี่พี่ผู้ชายเป็นสามคนอ่ะโดดลงไปช่วยแก
อืม
แกก็พากันลอยลอยลอยตามน้ำมานี่
แล้วก็ขึ้นมา ก็คืออยู่ตรงเกือบกลาง
ตรงกลางเลย
ตรงกลางเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะรถแกลอยอยู่ตรงกลางน้ำ
เป็นรถอะไรคะพี่
เป็นรถเก๋ง
รถเก๋ง
สีบอลไหมสีบอล
อ๋อ ประมาณสีบอลเท่าที่พี่เห็นประมาณสีบอล
ใช่ค่ะ
เห็นตอนที่เขาไม่เห็นตอนที่เขาออกมาใช่ไหมคะว่าเขาลงไปยังไง
เนี่ย ถ่ายรูป เห็น เห็นไม่ตอนที่เขาลงไม่เห็นเห็นตอนที่รถเขาลอยอยู่กลางน้ำ
อยู่ในน้ำอืม
เนี่ยมัน
คือเขามาจากโรงพยาบาลรามา
ค่ะลงมาจากรามาเออโรงพยาบาลรามาบางพีออกมากำลังจะไปเคลียร์กันเกิดอุบัติเหตุกำลังจะไปเคลียร์กันที่โรงพักก็เลยมาตกน้ำก่อน
อืม ก็คือไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าลงไปที่ท่าไหนก็คือ
ใช่ค่ะ
ลงไปในน้ำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือมีอุบัติเหตุในโรงพยาบาล แล้วก็กำลังออกมาเพื่อจะไปเคลียร์กันที่โรงพัก
ค่ะ
อืม แต่ก็เกิดมาเกิดอุบัติเหตุก่อน
ค่ะ
คือคุณเขามากันสองคนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คือเขามาหาหมอ
ใช่ค่ะคุณลุงกับคุณป้าแกมาหาหมอเสร็จแล้วแกกำลังจะกลับบ้านก็เลยเกิดอุบัติเหตุก็เลยจะไปเคลียร์กันที่โรงพัก ก็เลยมาเกิดอุบัติเหตุต่อ
อืม อันนี้คือคุณป้าเล่าให้ฟัง
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วคุณป้ากับคุณลุงเขาขึ้นมานี่คือเขาปลอดภัยดีไหมคะ
ปลอดภัยค่ะ
ปลอดภัยดีแต่
บาดเจ็บเล็กน้อยคุณป้าจะบาดเจ็บเล็กน้อยค่ะ
อืมเล็กน้อย
ค่ะ
เอ่อเราได้รับแจ้งว่ายังไงบ้างครับ
ก็ขับรถอยู่ถนนสุขุมวิทสายเก่านะครับ รับแจ้งจากกู้ชีพประการว่ามีรถ ตกคลองส่งน้ำ ก็เลยเลี้ยวรถเข้ามาดู ขับรถเข้ามาแล้วก็ปรากฏว่ามาเจอ เจอเฉพาะคุณตาคุณยายที่นั่งอยู่ นะ
น้ำอยู่ริมคลองใช่ไหม
อ่า ใช่นั่งอยู่ริมคลองส่วนรถไม่เจอแล้วล่ะเพราะว่ารถมันจมไวมาก รับแจ้งจาก คนที่อยู่ใกล้ๆก็บอกว่ามีพลเมืองดีช่วย
ช่วยคุณตาคุณยายขึ้นมา
ช่วย อ่าช่วยคุณตาคุณยายมาแล้วต่างคนต่างช่วยแล้วก็มีแผลบาดเจ็บเล็กน้อยแต่ด้วย เรียกอะไรตกใจซะมากกว่า นะตกใจหนาวสั่นก็เลยเอาผ้าไปห่มให้แล้วก็พอดีรถ มูลที่ วิ่งผ่านมาพอดีในความโชคดีก็ คุณตาคุณยายก็ไปส่งโรงพยาบาลรามานะครับก็ประมาณนั้นครับผม เบื้องต้นแล้วก็บาดแผลไม่เยอะแต่ว่าตกใจซะมากกว่า ครับผม